เหรียญทองแห่งสุขภาพดีถ้วนหน้า เป็นเหรียญของสมเด็จย่านะครับ ในรัชกาลที่เก้า ด้านหลังเหรียญนะครับ สิบบาท นี่เป็นตาสัญลักษณ์ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จย่านะครับ ด้านหน้านะครับ สมเด็จพระศรี สุรินทร บรมราชชนนีนะครับ งามจับใจนะครับ